เขามาบ่เอารถมาได้ใส่รถลักบ่รถยืมน้ำเจ้าของเขามามันว่า
อืม
กะหลาหมู่เรื่องพอดีผมก็เลยติดต่อหมู่ไปทางพุทธส่วนมันว่าผมก็เอาเบอร์กำนันให้
ไปแจ้งตำรวจ ป้าอุตส่าห์สงสารแล้วหัดเป็นลักขี้ลักขี้ขโมย
ดีทหารบัดสะเม็งเราอยู่นี่แล้วว่ามันยางเดร่อนอยู่แถวนั้นแล้วแล้ววะแล้ว
ครับ
แม่นอยู่ในซอยเฮือนหนูล่ะอยู่
ก็บอกผม เออ
หนูเข้าห้องน้ำอยู่เอารถเจ้าของตัวนี่ว่าอยู่ศูนย์
วัด
ว่า
หนูก็พักที่ว่าย้ายไปอยู่วัดนั่นจ้ะ
อพยพอยู่
อ๋อ
นั่น
นี่แล้วมาทางนี้แล้วเนี่ย
แม่น
นี่ขี่มาทางนี้
มันว่าผมถามว่าเอารถไฟมาเหรอรถหมู่แล้วหมู่ไปใส่หมู่ตายแล้วมันว่า
อืม
มันก็ถามหมู่เรื่องผมก็โอ้ยหงุดหงิดจังไดเนาะวะ
ครับพี่น้องครับผมเอารถรถน้องสาวถูกลักมาพี่น้องนะ
โอ้มันมารถอยู่นี่บักแข้งนี่ไหลผมอัดไปอัด
อืม
ทุกมื้ออัน
อันผู้มือแม่เพิ่นอพยพไปอยู่บนตั้งหากนะคะแยกกันอยู่นะคะ
ครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้บอกเจ้ามาอยู่นี่บ่
ครับอยู่
ค่ะ
อ๋อ
มาจาก
จาก
ใครอยู่ซั่น
ออกจากเทคนิคค่ะ
จากนี่ก็มาอยู่นี่จ้ะ
น้องเพิ่นตื่นมาเพิ่นเห็น
กำนันเพิ่นว่าเด้อพูดแล้วรถรถมันรถกันเด้อเพิ่นว่า
เขาตีเบรก
เขามาจะศูนย์อพยพบอก
ค่ะ
เอ้ามันไปเอาอยู่หันติ
บ่ค่ะรถจอดอยู่พุ่ม
บ่ ฝากไว้
จอดอยู่บ้าน
ตลอดค่ะ
เรือนหนูอั่นอยู่คุ้มตะล่อนนี่ล่ะค่ะ
อืม
ใช่บ่มีมาก
รถพี่น้องรถน้องสาวถูกลักมา ครับผม
เดี๋ยวโทรบอกกำนันก่อนจัดว่าเขามาเอารถ
เพราะว่าหนูโทรอันประสานกับอันเพิ่นอยู่วังหันนี่
อืม
เพิ่นว่าไปเมืองอยู่อันนั้นเลยเพิ่นว่า
เพิ่นเห็นรถถึงเลยเอารถเข้าเนาะ
ค่ะหนูจำได้นะ
ไปแล้วไปไปนะเออโทรคุยกับกำนันก่อน
ห้องน้ำกำลังตื่นเข้าห้องน้ำ
โอ้ยมันหล่มลงบักแห้งหนึ่งมา
นี่รถลงมูลเบิดรถเอ
มันไหลไปอัด้ฮัลโหลครับกำนันบอกครับ
ยตายเนาะ
อะไรไปเอาสิบบาท
โอ้เจ้าเจ้าของเพิ่นมาแล้วเด้อพอดีเพิ่นอยู่ศูนย์อพยพบ้านนากระตมนี่ ครับเพิ่นเขามาเอาแล้ว แม่นซื้อรถแน่นอน
ค่ะ
ยังคุยกันยาวมึง
ซื้อรถบอก
ค่ะชื่อดวง
ซื้อดวงครับ
บ้านนู้นเจริญจ้ะ
เออมันนู่นเจริญแหละครับครับ
จ้า
ครับครับ
อืม
แม่นค่ะ
ลูกคุณยายยินจ้ะ
ครับผม
ครับมาดูชมหน้าคนเอารถมานี่วันนี้นี่
ครับครับ ครับ
อืม
แม่นไปฝากไว้
แม่นแม่นครับเวลาเพิ่นฝากไว้
อืม
นี่ทำไม
เขาเขาเออ
รถมันอันล็อกบ่ได้แต่ว่าเอาให้จอดไว้
พอมันล็อกบ่ได้พอ
อืม
ซื่อๆมือแล้วมันบ่เห็นเป็นหยังว่างก็
จ้า
หนึ่งสอง
ขี่อยู่
กุญแจอยู่นำเจ้าของมันตี
หนึ่งสอง
อืม
อยู่นี่แต่ว่าหนูอยู่ศูนย์อพยพอยู่วัดนากระต้มนี่ติพอ
โอเคครับ
มีมี
มันเอาหยังงัดมา
มีแต่เรื่องแต่ราวเนาะ
อยากจะมันต่อแบบนั้น
โอ้กุญแจยังเสียบกับเปิดได้อยู่ตอนนี้ บ่กุญแจรถผมเสียบ
นั่งอยู่นี่ติพอ
เออ
กับเปิดได้
แต่ว่าเป็นแผลเต็มเลยนี่มันขี่รถล้มแค่นะ
แม่น น้องว่ากุญแจรถเสียบเนี่ยเสียบกุญแจรถ
หนีภัยหนีภัยสงครามยังมาเจอจั่งซี้อีกอยู่ โอ้ย ตายเนาะ
บ่อัน
เออ เขาเขาหนีสงครามแพงแล้ว
แม่นแม่มันก็อยู่กับหนูนี่ล่ะ
แต่บ่ล่มคือจังจังสิไปไส
บ่
เออแม่นแล้วนี่ผมว่านี่
ล่ะครับแต่บ่ลง
ไปไกลเติบแล้วนี่คันบ่บ่ล้มก่อนนี่
แม่นครับลมก็มันสิไปไกลเติบ
โอ้ปวดหัว
เออ
สงสัยมันสิเข้าโค้งนี่ล่ะมันโค้งบ่วิดมันใส่มาเร็วแฮง
แรง
ครับ
มันก็ไปอัดฟุตบาทฟังฝุ่นที่มอไซค์แต่คนมันนอนกิ่งอยู่พี่
อืม
เออ
จ้า
คือ
เราอย่างงั้น
น้ำอยู่ตื่นแต่เด็กแล้วก็เห็นเขาเจ้าโพสต์ลงอันในเพจกลุ่มกันทะลักหนูว่าเอ้ารถเจ้าของ
เปิดบ่ได้แล้วบ่นั่น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ตัวนี้
ใส่กุญแจเจ้าเสียบได้บ่ล่ะ
ตอนนี้มาเอารถพี่น้องจ้าครับผมอยู่ที่ มอง รถหน่วยกู้ภัยมันเอาไว้ให้พี่น้องครับผมนะ อยู่ที่บริเวณแยกการช่างพี่น้องครับผมนี่แหละ แยกการช่างพี่น้องนะครับผมอยู่บริเวณนี้แหละพี่น้องครับผมนะมาอยู่หมองนี้พี่น้องครับผมนี่แหละ สมาคมกู้ภัยจานใหญ่พี่น้องครับผมโอเคครับผมนี่แหละ โอเคครับผมเดี๋ยวเอารถกลับบ้านพี่น้องครับผมนะพอดี ก็โชคดีครับผม อืม
เอ้ารถเจ้าของตัวนี้ว่าเปล่า
ใส่รถได้บ่
ด้วย
อืม
แต่บ่ลงบ่ฮู้ล่ะบ่ไปไกลแล้ว
บ่ฮู้ซ้ำว่าเขาลักรถ
แม่นเพราะว่าจอดไปสี่มื้อเมื่อวานกันกี่เมื่อวานเอาหยัง
นี่มันมาหลบอยู่นี่กันจังวะ การเปิดเบิ่งโอ้มีหอดลิ้นยางมีหอดเกือบบ่แม่น
เสร็จ หมอ
แม่นเพราะว่าหนู
รถมันแล้วนี่ว่า
เลยหนูกรีด
ว่าก็เลย
ถ่ายไว้ละ
หนูกรีดอันขี่รถไปกรีดยาง
ถ่ายไว้ละ
ว่าบ่แม่นรถมันแล้วก็เลยพากันจับไว้ก่อนน่ะนะ
น่าจะ
เพราะมันหลอกซับซ้อนแฮง
ดีแล้วเจ้าหน้าที่จับไว้ก่อนซั้นบ่รู้ว่ารถไปฮอดไส
เห็นแต่กันมันว่าโอ้ยบักนี้มันขี่มักขี่รถมันลักลักจังซี่ขี่ไปมันลงได้ถิ่มหม้องหันมันนะ
แม่นค่ะ
แล้วว่า มันหล่นแต่ผีไปอัดพุ่นแล้วเกาะกลางอยู่หม้องพุ่นติ